มาเซอร์ไพรส์ลูกชายโกหกลูกชายบอกว่านั่งรถโดยสารมา ลูกชายอยู่หลังบ้านสงสัยกินข้าว นอนตั้งแต่นานแล้ว หลานกลับจากโรงเรียนแล้วค่ะได้ยินเสียง จะแอบไปเซอร์ไพรส์หลาน มาไหนมาไหนตัว จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะ
ทะเล
ทะเลห่อหมกทะเลสวัสดีค่ะจากน้องยี่หวาค่ะ
เดี๋ยวเราตัดมาในช่วงในตอนเดินทางกลับมาจากกรุงเทพค่ะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเจอกันที่บ้านยายสนค่ะ ถ้าโกโก้ถ่ายอีกจะ เข้าเขตโชคชัยแล้วจ้า เข้าเขตแล้วจ้าจะถึงบ้านแล้วจ้า
Mitä?
ตลาดหนองบุญมากหรือว่าตลาดหนองหัวแรด
Joko me ollaan?
โย อลัดเปลินละ จะถึงบ้านแล้วติดไฟแดงอยู่ เสียงคุณตาถอน
3 tuntia siinä menee.
เสียงคุณตาถอนหายใจจะถึงบ้านแล้ว Onko kiva จะไปเซอร์ไพรส์ลูกบอกว่านั่งรถโดยสารมา จะให้ลูกเขยมาส่งจ้ะ จะถึงบ้านแล้ว บ้านยายสนอยู่ตรงนี้เองค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ้ยมีคนจอดรถบังหน้าบ้าน นู่นบ้านเราอยู่หน้าสีขาวนู่น
รถบอล
รถบอลนั่นแหละรถลูกชาย
จอดได้ไหม
จอดได้จอดได้ถอยหลังเข้ามา ถึงบ้านแล้ว มาเซอร์ไพรส์ลูกชายโกหกลูกชายบอกว่านั่งรถโดยสารมา ให้ป้าปรับไปก่อน ลูกชายอยู่หลังบ้านสงสัยกินข้าว <laughs> ลูกชายเลี้ยงของอยู่ ฮะ เขาหลอก โดนหลอกมานั่งโดยสารมา คนพี่ไปโรงเรียนหมดเหลือคนเล็กคนน้อยคน นอนนานยัง นอนตั้งแต่นานแล้ว หลานน้อยหลานน้อยคนเล็กก่อนเดี๋ยวหลานกลับจากโรงเรียน อีกสองคน หลานกลับจากโรงเรียนแล้วค่ะได้ยินเสียง จะแอบไปเซอร์ไพรส์หลาน
จะแอบลงไปหาหลานกันค่ะ ตะกี้ดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาไหนมาไหนตัว จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปู่ยักษ์สวัสดีค่ะ น้องยี่หวาค่ะ เอาคนนี้งงคนนี้งงจ๊ะเอ๋สวัสดีครับยังสวัสดีครับสวัสดีครับปู่ด้วยสวัสดีครับ ลูกสะใภ้ ลูกชาย หลานเธอ ได้อะไรมาให้ปู่ดูหน่อยเร็วก็เร็วโอ้ยสวยมาก กับน้องสาวกับหลานน้อย อะไรลูก
ข้างบนตรงหมวกหนูอ่ะ คุณไม่ได้
นี่เลยค่ะจะอยู่ถึง3 ปีค่อยมาที อดใจไม่ได้อดใจไม่ไหวหลานเยอะ ห่อหมกทะเลห่อหมกทะเลสูตรของยายกิมที่ตลาดน้องหัวแรดค่ะ แซ่บๆเลยเด้อค่ะเด้ออันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเจ๊กิมค่ะที่ตลาดหนองหัวแรดหรือตลาดหนองบุญมาก อันนี้สุดแซ่บสุดเวอร์นะคะ อันนี้ไก่บ้านจ้ะอันนี้ไก่บ้าน นี่สุดแซ่บเลย อันนี้ ผ่านไปผ่านมาแวะเด้อจ้ะเด้อตลาดหนองหัวแรดตลาดหนองบุญมากนี่แหละค่ะหน้าศาลพ่อเฒ่าหลองคงเนี่ย แซ่บเวอร์สูตรของเจ๊กิมจ้ะ
คือไม่เอาใส่ ไม่ได้ละค่ะไม่ได้ขาดทุนค่ะ
เจ๊กิม
คุณไม่ต้องพูดถึงกำไรล้วน
นี่สูตรของเจ๊กิมกับข้าวมีแต่แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ
ทะเลนะคะห่อหมกทะเล
ห่อหมกทะเล
50 50ค่ะ
เจ๊กิมบอกว่ารับรองได้อร่อยทุกกล่อง อร่อยทุกกล่องอร่อยทุกกล่องค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะถึงตลาดบ้านเราแล้วเด้อจ้ะเด้อ เจ๊เปิ้ลกำลัง แพ็คกล่องค่ะ
มีคนสั่งจองแล้วค่ะ ออเดอร์มี
ออกไม่พอกัน <laughs> สุกไม่ทันสุกไม่ทันสุกไม่ทัน สุกไม่ทันเด้อค่ะเด้ออาหารมีแต่แซ่บ
ค่ะ
ไปว่าไกลกินเลย
คนขายค่ะ
อันนี้โอ้โห นานๆมาทีพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ว่าจะกินอะไรก่อน เลือกกินทีละอย่างก่อนเนาะ เดี๋ยวไปหาผักบ้านแล้วจ้ะ เห็นอะไรก็อยากก็หิวไปหมดจ้ะ
อันนี้กินไม่แยกค่ะ
เอาแยก แยกแล้วจ้ะเด้อ แยกน้ำไป โอ้ย ในบ้านเราลูก นู่น บ้านเราอยู่ฝั่งทางนู้น บ้านน้องยี่หวาอยู่ฝั่งทางนู้นจ้า บ้านเราอยู่จุดนู้นค่ะ อีกฝั่งทางถนนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งทางนู้นจะเป็นหนองกี่ค่ะ ไปทางนู้นจะเป็นหนองกี่ สำหรับไปทางนี้จะเข้าโคราชเข้าโชคชัยนั่นเองค่ะ ห่วงหลานจูงหลานมือนึงนะคะเด้อ หลานก็ถือ 12 ล้านอยู่ในมือ ยี่หวา สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ จากน้องยี่หวาค่ะ รอข้ามถนนไม่ได้ข้ามสักที รถเยอะ <laughs> ยี่หวาถึงบ้านวิ่งเลย เข้าบ้านแล้วค่ะ เอาเล็บบังขอโทษ เอาให้ป๊า เอาไปให้ป๊า เอาไปให้ป๊า 12 ล้านบอกสิ ซื้อ 12 ล้านมาให้ เก็บไว้ดิ ซื้อ 12 ล้านมาให้ ซื้อลอตเตอรี่มาให้ลูก โอ้ย คนน้อยก็ไม่สบาย ดู ยิ่งตัวเล็กอยู่ ดู จะกินหมดกันไหมนี่ ต่างคนต่างซื้อ <laughs> ลูกก็ไปซื้ออีกอัน ตุนไว้เช้าด้วยจ้ะ ตอนเช้าก็จะได้กิน แต่ไม่ต้องตื่นแต่เช้าเนาะ ตื่นสาย ไม่รู้จะกินอันไหนก่อน ใส่ขนมจีนแหละก่อน เพิ่งถึงบ้านวันแรก ตลาดอยู่หน้าบ้านเยื้องๆ ตลาด แต่ข้ามถนนยากมาก เอ้า พี่เซลก็จะหมุน
Sitten opit aina niin.
ถึงบ้านแล้วค่ะ ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า บ๊ายบาย มีแต่สนอ <laughs> สวัสดีค่ะ